มาครับมาครับมาครับเดี๋ยวลองปล่อยมันไปเพลงไหน ปล่อยมันก่อนเพลงไหน ถือใจเขาละโอ้โห โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวมากับชื่นใจจะจัดทรายแล้ววันนี้ เยอะมากเลยนะครับ 1,300เอง อันนั้นมัน 1,400 แค่นิดเดียว แต่ว่าอันนี้มันอยู่ไกลไง แต่ว่าเป็นญาติกัน เอาพ่อ เอาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับที่จริงสั่ง3ให้แม่เขาด้วย แต่อันนี้ลงครึ่งหนึ่งก่อน ชื่นครึ่งหนึ่งบัวครึ่งหนึ่ง พอแล้วพอแล้ว ดูอะอยากอะลดละ 1,400เลย เดี๋ยวเมมเบอร์แกไว้นะ เอาบอกลุ้มๆเลยก็ได้นะ พ่อ โอ้ดู โอ้โห ถูกใจเขาละบัวบาน เดี๋ยวดูทรายมาแล้วทรายมาแล้ว เอา เดี๋ยวจ่ายเงินครับ นะครับมาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยวลองปล่อยมันไปเพลงไหน ปล่อยมันก่อนเพลงไหน ถือใจเขาละโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาครับ เอา เอื้อนายพลอยู่นะ โอ้ยเป็นยังเจ้าสิหามเฮ็ดหยังคอยจะเล่นทราย คุณตาบอกของใครของมัน โอ้ย โอ้โห จุบแป้งทอด นี่ คนละกองแล้ว โอ้โห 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 นี่ อยากไปขุดหลุมบ้านคุณตา แต่ว่าไม่ได้ไปแล้ว โอ้โห นี่ครับของคุณตา สนุกเขาแหละ ดูชื่นอยากเล่นมากนะครับ ไปไหนไม่ได้ครับ ไม่กล้าไป โอ้โห ดูครับ สั่งระยะ 10 เมตรอ่ะ ข้างเบือเสือสั่งระยะเผาขนยังไม่ทำเลย อื้อหือ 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 อ๋อ ไอ้ยะ โอ้ย เครียด เครียดคุณตา โอ้โห โอ้โห ถ้าเป็นพายโอเล่นะครับ พายโอเล่นี่ไปเล่นบนกองใหญ่เลย
อ่ะแดงงานกระเด็นไม่บอกยอมบอกเลยเนาะ ให้คนหาอยู่ว่า มัน
งากระเด็น
ใส่
งากระเด็น โอ้โห มาครับ เออ ดีใจครับได้ทรายใหม่ อื้อหือ คุณตาสั่งอ่ะ ไม่ไปอ่ะ หัวดินมันยังไม่แน่นนะครับ ดูครับ ยังสามารถยุบตัวได้ครับ เบิ่ง เบิ่ง เอา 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 เรามารอดูชื่นมันเป็นยังไงนะ โอ้ เอ๊ะ อืดเอ้ย ถอย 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 เออ เห็นไหมนั่นน่ะ เขามองอยู่น่ะ ถอย ถอย เออ ถอย เขามอง เห็นไหม ถอย มันกลัวอะไร กลัวคนเดียวนะ ทั้งบ้านเนี่ย เตะ คุณตาพูดเล่นนะ คุณตาเอาจริงด้วย โอ้โหโอ้โหนอนเร็วจังเลย โอ้โหความสุขของบัวนะครับ วันนี้แฟนคลับน่าจะมาหาบัวบานเยอะวันที่4ในคลิปนี้น่าจะได้ลงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ดองคลิปไว้ ป๊าบนะครับแทงป๊าบ ป๊าบแทงครับ แป๊บเดียวครับ รถไถบัวบานครับทำการไถแป๊บเดียว โอ้โหแถลงไปครับตรึดลงมาครับ อืม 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 อืมอืมหมุนซ้ายหมุนขวา อืม อืมวันนี้นอนไหมเนี่ยลูก อืม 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 มีความสุขครับ FC เห็นบัวบานของเรามีความสุขแฟนคลับก็มีความสุข แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับขอบคุณทุกคนที่ ดูช่องเรานะครับขอบคุณทุกคนที่ เป็นกำลังใจให้ผมและชาวช้างช้างนะครับมี กำลังใจในการถ่ายวิดีโอนะครับ หาเลี้ยงว่ะหาเลี้ยงว่ะถอยถอย หาเลี้ยงว่ะบัว อยากมีชีวิตจะคิดสู้คุณตานะ นี่ นี่ โอ้โหนอนแบบทิ้งตัวเลย เขาก็รู้ว่ามันนิ่มนะฮะ โอ้โหถ้า ให้บัวบานเล่นกองหนึ่งนี่คงจะใหญ่น่าดู พรุ่งนี้เอาลงของแม่เขาอยู่ เขานอนทรายดินแล้ว มันแข็งครับสักพักมันก็แข็ง แต่ทรายมันไม่อยู่ไง เราลงไปมันก็ไม่กองอย่างนี้นะมันจะ หายไป ต้องค่อยๆเอาลงเรื่อยๆเอาละบัวตูมบัวลอยหาเรื่องบัวบานนะตีมึงได้เห็นง่ายกว่านี่ แหลมๆนี่ จิก ชื่อนะครับรออยากออกมาเล่นละ ป้า กินอะไรน่ะ กินดินนะครับแบบเหลวๆอ่ะ ที่เป็นดินเหลวๆเหนียวอ่ะ ชื่นอยากออกมาแล้ว แน่แน่เอาแน่เอาเอาเอา แม่ว่ะแม่ว่ะเบิ้งว่ะเบิ้งว่ะ เออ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  เออ โดนด่า ต้องให้ผูกไหมนี่ฮะ ทีดีเอ้ย แอสโซ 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 จะมีความสุขดีอะ ไปยังผูกเรียกอะไร เดี๋ยวเอาไอ้ชื่นมาเล่นน้ำเนี่ย ผมจะไปกินกล้วย กินกล้วยบ่ลูก มานี่มา หอมมันนี่นี่ เอากล้วยนี่ โอ้ เอาใส่ สองเลยวะ โอ้ โอ้ มันกินแบบไหนของมันวะ มันไปกัดกินอยู่บนนั้นเลยวะฮะบัว เอา ให้เก็บกินเอา แล้วนี่นะครับผม เอากล้วยออกให้เขากินดีๆก่อนแน่ ประเทศกินลิมันมากินได้นี่ ไปแล้วมันผูกเลยนี่ ดื้อร้ายนี่ ไม่ใช่จับผูกเลยนี่ ให้ชื่นกินดีกว่า ให้มันมี โล่งก่อนจะปล่อยเล่นดอก เบิดขึ้นกันเล่นได้ โอ้คุณตาสั่งอะไรก็ได้ครับ โอ้ โอ้ อ่อนกัน โอ้ โอ้ขาอ่อน โอ้ โอ้มาวะคุณตา เสร็จแน่บัวเอง ว้าคุณตายังหนีอ่ะ ใช้มารยาครับ โอ้โหดู ท่ากินกล้วยของเขา สภาพครับก็อย่างที่เห็น ก็จะหมุนในปุ้ยประมาณนี้แหละ ไอ้ลูกถอย ที่ไปใช้เดี๋ยวใส่ไม่เห็นอยู่เนี่ยโอ้ โอ้สบายเนาะถ้ามีโรงนี่ ถ้ามีรั้วนี่คงจะปล่อยเล่นเลยแหละ ทรายมาเทให้ปล่อย เล่นเลย กินเลยบ่ พะไยเอาบัวเขาเนี่ยพะไย กินบ่นี่เบิ้ลนี่ เดี๋ยวเอาชื่อน้องมาเล่นนั่นเลยนี่ เกมจ้อย ไปสลับมึงคุณตาปะ เออฉลาดเนาะมีอะไรเปล่า มีอะไรบ้างโอ้ กินเข้าไปทั้งนั้นเลยลูก นอนกินนะครับสบายใจบนที่นอนอันสุดหรู ของบัวบาน เอาพญายมาแล้วเอา ไหนปุ๊เอาผูกไหนปุ๊ เฮ้ย ยายเชียร์มาเล่นน้ำแน่ เออเออ เออเออ เออ
ดู นี่เลยเดี๋ยวให้เล่น
ขาเริ่มอ่อนแล้วครับ